ครับโดยผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีก็คาดการณ์นะครับว่าจะมีการหารือกับกกต.เพื่อกำหนดการวันเลือกตั้งในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็เตรียมหารือวงเล็บกับสวถึงทางออกของประเทศในวันพรุ่งนี้แต่ว่าต้องอยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญและก็มีกฎหมายรองรับครับ ความเคลื่อนไหวของนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครในช่วงบ่ายของวันนี้หลังจากเสร็จสิ้นการปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน โดยนายนิวัฒน์ธำรงเปิดเผยนะครับว่าได้รับการประสานจากวุฒิสภาเพื่อหารือถึงทางออกของประเทศแล้วซึ่งจะมีการหารือร่วมกันระหว่างรัฐบาลกับสวในวันจันทร์ที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้แต่ยังไม่เปิดเผยเวลาและสถานที่โดยจะเป็นการหารือแบบวงเล็กและอยู่ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญเพราะหากต้องมีประเด็นหรือเรื่องใดๆที่ต้องดำเนินการขึ้นทูลเกล้าก็จะต้องมีกฎหมายรองรับครับ
ก็เป็นเรื่องที่ทุกฝ่ายน่าจะได้พิจารณากันนะครับ แล้วก็ทางออกประเทศเนี่ยก็ต้อง ก็สามารถคิดได้หลายวิธี แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพื้นฐานที่สำคัญที่สุดคือว่าทางออกเหล่านั้นเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย กฎหมายรัฐธรรมนูญและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ถ้าไปคิดแล้วไม่อยู่ภายใต้กฎหมายเนี่ยเรื่องก็คือคิดได้ทำอะไรได้พูดได้คุยได้ แต่พอทำเข้าจริงๆมันทำไม่ได้ เพราะว่าเรื่องการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีก็ดีเรื่องการมีสภาก็ดีเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งจำเป็นจะต้อง นำทูลเกล้าถวาย นำทูลเกล้าถวายทีนี้การนำทูลเกล้าถวายเนี่ย เราจะต้องมีนะฮะเรียบร้อยเลยนะอ้างอิงกฎหมายไหนอะไรต่ออะไรเงี้ยถึงจะได้ นะจะขึ้นไปโดยไม่ไม่ได้อ้างอิงกฎหมายใดๆเลยทำไม่ได้นะครับ ก็ก็ทางทางสำนักงานต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่ดำเนินการต่อไปหากหากว่าเรื่องนั้นเนี่ยไม่ถูกต้องตามกฎหมายครับ
ถึงขณะนี้นี่เราได้รับการประสานเป็นทางการจากทางวุฒิสภาหรือยังครับ
ถึงเอ่อได้ได้รับการประสานแล้วครับแล้วก็เราก็จะคุยกับทางคณะตัวแทนของคณะเขาภายในวันจันทร์เนี่ยครับ
ส่วนการหารือกับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เรื่องกำหนดวันเลือกตั้งและเงื่อนไข อย่างเช่นหากมีเหตุจำเป็นใดที่ต้องเลื่อนการเลือกตั้งหรือมีการขัดขวางจะต้องทำอย่างไรคาดว่าจะมีการนัดหารืออีกครั้งภายในสัปดาห์หน้าแต่อาจจะเป็นการหารือผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อความสะดวกในเรื่องของการจัดสถานที่พูดคุยทั้งนี้อาจจะต้องมีการตั้งคณะทำงานร่วมกันโดยรัฐบาลจะอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ตามที่กฎหมายกำหนดครับ